เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะนี่กดตรงนี้ จะได้รู้เวลามีคลิปใหม่มา แล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็กดตรงนี้ โดยที่ทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเป็นการตอบแทนสมาชิกพร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวกันหรือยัง
สวัสดีสมุดบันทึกโดดเนทที่รัก หลังจากที่ผมได้เจอชาวแก๊งกันครบเลยในโรงอาหาร ก็มีไอ้โกรนไอ้ขาวไอ้จอได้กล้ามแล้วก็ท่านโยงโยงในชื่อผมเอง หลังจากที่ได้ปรึกษาหารือว่าใครจะเข้าคณะอะไร ก็ได้รู้แล้วว่าแต่ละคนก็ค่อนข้างจะแตกต่างกัน หลังจากที่กินข้าวเสร็จเราก็มาคิดขึ้นมาได้ว่าโดนป้าร้านขายข้าวบอกว่าเราบ้านนอก เมื่อพิจารณาดูแล้วอาจจะเป็นเพราะเสื้อที่เราใส่ เรายังเอาเสื้อสมัยเป็นนักเรียนมาใส่อยู่เลย ก็เลยเดินไปซื้อเสื้อแบบนักศึกษามาใส่ เราแต่งตัวครบเซตแบบนี้หวังว่าจะไม่มีใครมองว่าเราเป็นนอกแล้วนะ หลังจากแต่ละคนสมัครเข้าคณะที่ต้องการเรียบร้อยแล้วเป้าหมายต่อไปคือการเข้าชมรม และนี่เองทำให้ผมเกิดความรัก แค่นี้ก่อนนะ สมุดบันทึกที่รักจุ๊บๆเดี๋ยวมาเขียนต่อ เฮ้ยโกรนพวกมึงจะไม่ไปเข้าชมรมกับกูเหรอ
เดี๋ยวค่อยเข้าก็ได้โยงนี่กูขนของมายังไม่ได้เอาเข้าหอพักเลยอีกอย่างนะซุ้มรับสมัครน้องเข้าชมรมเนี่ยเขาไม่ได้เปิดแค่วันเดียวเว้ยรู้สึกจะเปิด 4-5 วันเลยมั้ง
โอ้โหเปิดนานขนาดนั้นเชียวนี่เขาขาดแคลนน้องกันเหรอ
โถ่โยงมึงนี่ไม่รู้อะไร
ฮะแล้วกูไม่รู้อะไรเนี่ยเล่ามาสิ
โยงพลังคืออำนาจ
เพื่อ
ไม่ใช่กูพูดผิดจำนวนคนคืออำนาจเว้ยเห็นเขาว่ากันว่าชมรมไหนมีน้องเข้าเยอะนะเว้ยก็จะมีคนมีเงินสนับสนุนเยอะเป็นเงินสนับสนุนจากองค์การนักศึกษาใช่ไหมว่าจอร์จกูจำได้แค่นี้แหละใช่เขาก็คงจะมีงบประมาณไปแจกสำหรับชมรมที่จะจัดกิจกรรมต่างๆอย่างนี้มั้งรับน้องอะไรออกค่ายอะไรแบบนี้
อ๋อถึงว่าจัดกันหลายวันแท้เขาอยากได้ตัวเราเว้ยเฮ้ยพวกเราเป็นคนสำคัญไอ้กล้ามไอ้โกรธเวลาของพวกมึงมาถึงแล้วจากที่เป็นคนไม่เคยสำคัญในหมู่บ้านตอนนี้พวกมึงเนี่ยแหละมีค่า
เอาจริงๆนะพวกเรา5 คนเนี่ยหมู่บ้านก็ไม่ต้องการสักคนนั่นแหละโดยเฉพาะคุณนะครับโยง
โกหกทุกคนรักกู
ก็อย่างนั้นแหละเดี๋ยวพวกกูไปขนของเข้าหอพักกันก่อนตอนนี้กองเอาไว้ที่ป้ายรถเมล์ไม่รู้ของหายไปมั่งหรือเปล่า
มีของมีค่าไหมวะนะ
ปล่อยให้มันหายไปบ้างก็ดีคิดได้ยังไง5 คนมาอยู่ในห้องเดียวกันดีนะเจ้าของหอเขาไม่ด่าเอากูบอกว่าเข้าพัก2 คนแล้วก็มีหมา3 ตัวใครเป็นหมาแล้วใครเป็นคนไม่รู้คิดเอาเองแค่นี้แหละเดี๋ยวกูกับโยงจะไปเดินหาชมรมอยู่
ตื่นเต้นตื่นเต้นจะอยู่ชมรมอะไรดีเฮ้ยจอร์จมึงอยู่ชมรมอะไร
ยังไม่ได้สมัครเลยนะกะว่าจะไปสมัครหลังจากนี้แหละกะว่าจะเอาชมรมนิติศาสตร์แล้วก็ชมรมปาฐกถาชมรมปาฐกคืออะไรอ่ะเป็นเกี่ยวกับการพูดเว้ยก็กูจะเป็นทนายกูก็ต้องเข้า2ชมรมนี้แหละ ถ้าสมมติว่าพวกมึงไม่มีชมรมอยู่นะก็มาอยู่ชมรมนิติศาสตร์ด้วยก็ได้ฮะแต่ว่าพวกกูไม่ได้อยู่คณะนิติศาสตร์นะได้อยู่ได้ไม่เป็นไรหรอกชมรมนี้ก็เหมือนเป็นเรียนรู้เสริมอะไรอย่างนี้รวมตัวกันหนุกหนานหนุกหนานตามประสาวัยรุ่นไว้หากิจกรรมทำ
น่าสนใจว่ะแต่เอาไว้ทีหลังละกันยังไงฝากเอาของของกูเข้าห้องด้วยนะอยู่แถวแถวป้ายรถเมล์เหมือนพวกมึงนั่นแหละไปขาวหาชมรมกัน โหขาวสาวโคตรเยอะ
ทำไมมันคล้องจองจังก็เนี่ยแหละโยงศูนย์รวมวัยรุ่น
นั่นน่ะดิส่วนมากก็จะเป็นรุ่นเดียวกับพวกเรานะโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นว่ะแต่ก็มีคนแก่ประปรายด้วยเหมือนกัน
เขาอาจจะแบบว่ายังไม่จบมั้งเรียนจนแก่ไปเลย
ไอ้บ้ามอรวมเขามีกำหนด8ปีเว้ยถ้า8ปีแล้วยังไม่จบก็ต้องสมัครเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นอาจจะเป็นแบบว่าเขามาเรียนเอาปริญญาใบที่2หรือปริญญาโทอะไรงี้มั้งหรือไม่ก็เพิ่งจะมีอารมณ์มาเรียนเพิ่งจะว่าง
ตรงไหนว่าที่เขาดึงน้องเข้าชมรมกันเยอะๆ
อาจจะเป็นแถวใต้ตึกนพมาศมั้งกูเห็นบางคนเขาปูเสื่อชวนน้องเลยนะ
ฮะปูเสือชวนน้องเลยเหรอคือโรคจิตแท้วะ
ใช่ไหมอาจจะแบบว่าโต๊ะไม่พอก็เลยต้องปูเสื่อเรียกกูเห็นเพื่อนๆเราบางคนนะเว้ยก็ไปนั่งกับเสื่อนั่นแหละคุยกัน
ไอยาบรรยากาศนั่นก็อยู่ชายหาด
แต่ที่ไหนได้ปูเสื่อบนถนนนั่นแหละร้อนตูดพองเลย
เป็นอะไรที่มันแปลกใหม่มาก เฮ้ยโยงตั้งแต่มึงเข้ามาที่มอรวมเนี่ยเจอสาวที่แบบว่าโดนใจบ้างหรือยัง
ไอ้ขาวพวกเรามาหาเมียนะเว้ยไม่ได้มาเรียน
มันสลับกันละโยง
นั่นแหละพวกเรามาเรียนนะไม่ได้มาหาแฟนความรู้ต้องมาก่อนแต่เดี๋ยวผมจะตามไปทีหลังพอเราศึกษาแล้วเรียนจนมีความรู้มากๆทีนี้กูก็จะเป็นหน้ากากเสือได้แล้ว
อนาคตมึงนี่แน่นอนจริงๆ
ขอบใจมากเพื่อนเฮ้ยนั่นๆถึงแล้วกูเห็นแล้วมีคนอยู่เต็มเลยตรงนั้นแหละน่าจะไว้ดึงน้องมีป้ายชมรมหลายชมรมเพียบ
ไหนดูซิมีชมรมไหนอยากได้เราบ้าง
ชมรมอะไรก็ได้ขอให้มีที่นอนในห้องชมรมก็พอใจแล้ว
โอ้พระสงฆ์เต็มมาเต็มไปหมดให้โยงคนเพียบเลยตึกนี่หลังบักเอฟ
ไอ้ขาวมึงอย่าตื่นเต้นให้มันมากทำตัวเหมือนปกติเหมือนเราชินแล้วอย่าทำตัวบ้านนอก
สุดยอดห้ามใจได้ไงเนี่ยโยงไม่ตื่นเต้นเหรอ
กูตื่นเต้นแต่กูไม่แสดงออกกูเก็บความตื่นเต้นเอาไว้ที่ติ่งหูดูดิเห็นไหมมันกระดิกกระดิกอยู่
เฮ้มองไม่เห็น
นี่เราควรจะเดินเข้าไปหาพวกรุ่นพี่หรือให้รุ่นพี่มาตามหาพวกเราดีวะ
ก็ถ้าไม่มีใครมาดึงเราเข้าชมรมก็คงต้องไปตามหาเองแหละ
สวัสดีครับน้องๆเป็นนักศึกษาใหม่กันใช่ไหม
เฮ้ยขาวมีคนมาดึงเราแล้ว
ขอโทษครับพี่ผมนึกว่าเป็นนักศึกษาใหม่พี่พาลูกมาสมัครเรียนเหรอครับ
ผมเป็นนักศึกษาใหม่พี่เพิ่งมาสมัครวันนี้เลยนั่นเพื่อนผม
ฮะนักศึกษาใหม่เหรอ ทำไมดูหน้าแบบว่า
จะบอกว่ากูหน้ายับใช่ไหมเมื่อวานกูนอนคว่ำเอาหน้าซุกหมอนตื่นมามันก็เลยมีรอยยับ
โหจนป่านนี้แล้วมันยังไม่หายยับอีกเหรอ
มันต้องใช้เวลาเอ๊ะเดี๋ยวนะมึงจะมาคุยกับกูเรื่องอะไรเนี่ยผมเป็นน้องใหม่พี่ผมเป็นน้องใหม่วัยใสกิ้ง
กูสงสารมึงว่ะโยง
แน่นะไม่ได้โกหกใช่ไหม
จริงๆผมเพิ่งอายุ18เองโอ้โหถ้าแค่นี้บอกผมหน้าแก่ไปดูหน้าไอ้จอร์จ
จอร์จไหนล่ะน้อง
ไม่ต้องมายุ่ง
เอา
เอา
พี่จะมาดึงพวกผมเข้าชมรมใช่ไหมครับพี่ชมรมอะไรอ่ะ
อ๋อรู้งานดีนี่เรากำลังหาชมรมอยู่เหมือนกันเหรอ
ใช่ครับอยากเข้าชมรม
พี่อยู่ชมรม card battle
ชมรม card battle
มันคืออะไรวะ ประมาณว่าชมรมชวนเล่นไพ่เปล่า
ไม่ใช่เป็น card battle พวกน้องๆไม่รู้จักเหรออย่างการ์ดยูกิโออะไรพวกเนี้ยเคยเล่นไหม
ไม่อะครับเคยเล่นแต่ป๊อกเด้งกับไพ่เขี่ย
เออนั่นแหละมาอยู่ชมรมพี่เดี๋ยวพี่สอนเล่นมีการแจกการ์ดด้วยนะทุกอาทิตย์แล้วมันจะมีการจัดแข่งขันประจำเดือนด้วยไปแข่งขันกับมหาลัยอื่น
ข่าวว่าไง
เอาไว้ก่อนละกันครับ
น่าน้องลองมาเข้าดูแล้วจะติดใจเพราะว่าดูน้องมีความสามารถ
ไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวสนใจผมจะเข้ามาชมรมอีกที
เข้าตอนนี้แหละสมัครก่อนถ้าไม่ถูกใจค่อยออก
เอาไว้พรุ่งนี้ละกันครับ
เอานะไม่ต้องเกรงใจสมัครเลยนี่โต๊ะพี่อยู่ข้างหลังนี่เอง
กูเกลียด card battle
เฮ้ยโยงทำไมพูดแรงจังวะ
ออมคอมแบบมึงไปเขาก็ชวนอยู่นั่นแหละไม่เลิกชวนสักที
โธ่น้องทำไมถึงเกลียดล่ะ
กูเกลียดมึงด้วยจบไหม ร้องไห้หนีไปแล้ว
เออได้ผลว่ะกูก็อ้อมค้อมซะนาน
นี่แหละมันต้องอย่างนี้เราเป็นคนจริงใจเว้ย
สวัสดีครับน้องมีชมรมอยู่หรือยัง
เฮ้ยมาอีกคนแล้วพี่อยู่ชมรมอะไรครับ
พี่อยู่ชมรมเทควันโดครับน้อง
ไอ้ยะชมรมเทควันโดการต่อสู้
เฮ้ยโยอย่างเท่ว่ะเทควันโด
เข้าชมรมแล้วมันจะเจ็บไหมครับพี่
ไม่ต้องห่วงเลือดตกยางออกทุกวัน
ผมไม่ชอบพี่
อะไรทำไมรีบไม่ชอบจังพี่ยังเบาๆนะถ้าชมรมมวยคาดเชือกนี่ยิ่งกว่านี้อีก
โอ้ยแล้วใครจะไปเข้าฮะเจ็บตัว
เอามันก็เป็นการเสริมทักษะให้พวกน้องๆระหว่างที่ยังเรียนอยู่มหาลัยไงจะได้มีความรู้มีกิจกรรมมีประสบการณ์หลายๆทาง
จริงป่ะครับ
จริงลองสมัครดูไหม
โอ้ยยังก่อนละกันพี่ผมอยากจะดูว่ามีชมรมไหนเข้ากับพวกผมไหม
น่าเดพี่อย่าเสียเวลาเลย
เฮ้ยน้องคนนึงน่ะเข้าได้หลายชมรมนะไม่จำเป็นจะต้องไว้ชมรมเดียว
อ้าวเฮ้ยจริงดิเขาได้หลายชมรมเลยเหรอ
ใช่คนนึงเข้าได้หลายชมรมในมหาลัยน่ะมีเป็นร้อยๆชมรมเลยแล้วก็มีอีกหลายซุ้ม
มาต่างกันยังไงครับซุ้มกับชมรม
ถ้ามีสมาชิก100คนขึ้นไปน่ะก่อตั้งเป็นชมรมได้แต่ถ้าเกิดมีไม่ถึงก็เรียกเป็นซุ้ม
อ๋อแล้วของพี่เป็นชมรมหรือซุ้ม
เป็นชมรมสิเทควันโดมีคนเรียนเยอะนะมวยคาดเชือกก็มีเยอะ
เฮ้ยขาวคนหนึ่งสมัครได้หลายชมรมเว้ยถ้างั้นเราสมัครทุกชมรมเลยดีไหม
เหนื่อยตายพอดี เออ ลองดูก็ได้วะ
ขอบคุณมากพี่สำหรับข้อมูลนี้คนหนึ่งสมัครได้หลายชมรม
ไม่เป็นไรครับน้องปะเขียนใบสมัคร
เฮ้ยไม่เอาเข้าได้หลายชมรมแต่ผมไม่เอาชมรมเทควันโด
ไอ้โยงมึงใจร้ายว่ะ
รู้สึกยังไม่ค่อยถูกใจอ่ะ
โหน้องสูงยาวข่าวดีแบบนี้เข้าชมรมกรีฑาไหม
เฮ้ยไม่เอาขี้เกียจวิ่ง
สวัสดีครับน้อง สนใจเข้าชมรมการแสดงไหม
เฮ้ยสนพี่สน
พวกเราคงจะหน้าตาดีมากสินะเขาถึงได้มาชวน กำลังขาดบทก้อนหินต้นไม้แล้วก็ขี้หมาอยู่เลย
ผมไม่ชอบพี่อ่ะ เฮ้ยขาวแล้วมึงได้ชมรมที่ถูกใจหรือยัง
ก็ไม่รู้มึงเข้าชมรมไหนกูก็เข้าด้วยแหละที่จริงเราเรียนมนุษยศาสตร์น่าจะหาชมรมมนุษยศาสตร์อยู่กันนะ
ไม่เอามันซ้ำเรียนมนุษยศาสตร์ก็เรียนไปหาชมรมก็หาแบบอื่นบ้างดิจะได้ความรู้หลากหลายทางไว้
เอาแล้วไอ้ที่เขามาชวนเมื่อกี้ทำไมไม่เข้าสักชมรมลองเข้าซุ้มดูไหมเพราะเมื่อกี้ตอนเดินมาน่ะเห็นมีซุ้มตกปลาซุ้มขุดสมบัติซุ้มพระบิดาอะไรก็มี
โอ้โหโคตรน่าเข้าแต่ละชื่อมีซุ้มหมอผีไหม
จะเข้าไหมล่ะ
ถามเฉยๆ
เธอมีชมรมอยู่หรือยังคะ ทำไมทำหน้าดุจังเรารบกวนหรือเปล่าคะเนี่ย
อ้าวไอ้โยงเงียบทำไมเฮ้ยมึงเป็นไรเนี่ยโยงอ้าวเฮ้ยเป็นไรของมันวะพี่ชมรมอะไรครับ
อ๋ออย่าเรียกเราว่าพี่เลยเราก็รุ่นเดียวกับพวกเธอนั่นแหละเรามาช่วยพี่เขาหาคนเข้าชมรมเฉย
อ๋อมีงี้ด้วยชมรมอะไรอ่ะ
ๆชมรมบัญชีค่ะเข้าชมรมกันไหม
ชมรมบัญชีเฮ้ยนี่มันคณะเดียวกับไอ้กลามนี่หว่าโยงเข้าไหม อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวตอบแทนให้ไม่เข้ากูเกลียดมึง
ไอ้ขาวพูดอะไรของมึงเนี่ย
อ้าวฟื้นแล้วเหรอกูก็ตอบแทนมึงให้ไง
ไอ้นี่พูดจาไม่ไพเราะเลย <coughs> เลติดคอ
ตกลงว่าไม่เข้าใช่ไหมคะ
ชื่ออะไรเหรอ
ชื่อชมรมบัญชีค่ะ
ไม่ใช่หมายถึงชื่อเธอนะ
ชื่อดาวเรือง
อ๋อดาวเรืองอยู่ชมรมบัญชี
มีอะไรหรือเปล่าโยง
กูจะเข้าชมรมบัญชี
เอาจริงเหรอโยงชมรมบัญชีเข้าไปเกะกะเขาเปล่าๆ
เออเนี่ยแหละกูอยากเข้า
เฮ้ยขอโทษด้วยค่ะคนเต็มแล้วค่ะรุ่นพี่บอกมาเมื่อกี้
ไปโยงกูว่าไปเข้าชมรมนิติศาสตร์กับไอ้จอร์จเถอะ
ดาวเรือง
ค่ะว่าไงคะ
ดาวเรือง
เอามีอะไรหรือเปล่าคะ
เฮ้ยโยงมึงเป็นอะไร
สวัสดีโดสเนสสมุดบันทึกที่รัก วันนี้ได้ไปเข้าหาชมรมมีรุ่นพี่มาชวนเข้าชมรมมากมายแต่ก็ไม่ถูกใจจนกระทั่ง ไปเจอสาวคนหนึ่งน่ารักมากผมรู้สึกตกหลุมรักเธอตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเธออยู่ชมรมบัญชีแต่ว่าเต็มแล้ว แต่โชคดีนะที่ชมรมบัญชีกับชมรมนิติศาสตร์ห้องอยู่ใกล้ๆกันดังนั้นผมตัดสินใจว่าจะเข้าชมรมนิติศาสตร์เหมือนไอ้จอร์จไอ้ขาวก็จะเข้าชมรมนิติศาสตร์เหมือนกันในเมื่อรู้แล้วว่าจะเข้าชมรมอะไรตอนนี้ไปดูหอพักกันก่อน ว่ามันจะยัดกันเข้าไปยังไง5คนในห้องเดียว